สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แก้วทำคลิปแนวทางการเสี่ยงโชคของวันที่ 3 มกราคม 2565 นะคะ เวลาที่ถ่ายคลิปคือ 11 โมงเช้านะคะ 11 โมง 45 อยู่แถวเส้น ราชพฤกษ์นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย คนเกิดวันจันทร์กับวันอังคารให้ซื้อเลขการทำงานค่ะ การทำงานจะนำความดีนำตังมาให้วันนี้ หรือซื้อเลขวันเริ่มต้นทำงานก็ได้นะคะ หรือใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าวันปีพศที่เริ่มขายของก็ได้ค่ะ ส่วนคนเกิดวันพุธและวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ วันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคนเกิดวันพุธและวันเสาร์นะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้เงินให้สิ่งดีๆ ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วให้ซื้อปีพศท่านเสียชีวิต หรืออายุท่านตอนเสียชีวิตค่ะ ส่วนคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขการทำบุญเมื่อเช้าปล่อยปลาไปเยอะอยู่ ก็ลองไปดูเลขปลาก็ได้แก้วว่าวันนี้น่าจะออกค่ะ โอเค ยังไงฝากติดตามหมอแก้วแม่นชัวร์หรือหมอแก้วพารวยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ